ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลนะครับ อ่าช่องบ้านสมหวังชาแนลก็เป็นช่องที่อาสาพาพี่พาน้องออกเลาะหาเบิ่งงัวงามนะครับแล้วก็ออกสำรวจราคางัวตามท้องตลาดต่างๆ เพื่อสำรวจราคางัวที่เป็นปัจจุบันนะครับ มาฝากพี่ตอนน้องให้ได้ ฮู้ทันนะครับได้ฮู้ว่าราคางัวปัจจุบันเป็นจังไดนะครับ อ่ากับ นำสาระดีๆนะครับ เกี่ยวกับการเลี้ยงงัวเกี่ยวกับการพัฒนาคอกพัฒนาฟาร์มเฮานะครับ เอามาฝากพี่ตอนน้องนะครับ เพื่อประโยชน์ในการจัดการฟาร์มเพื่อประโยชน์ในการเลี้ยงงัวเฮาเนี่ยครับมื้อนี้เป็นคลิปพิเศษแล้วครับ ผมได้ นำเอาคลิปที่แล้วผมลงไปนะครับ ซึ่งมีความยาวนะครับ ผมก็เอามาแบ่งใหม่นะครับเป็น สาม ตอน ซึ่งตอนที่พ่อแม่พี่น้องจะได้รับชมต่อไปนี้คือตอนแนะนำแม่พันธุ์งัวเลือดร้อยนะครับ ของมิตรเชียงยืน IVF Center นะครับกับอ่าเพิ่นได้นำเอาแม่พันธุ์จากฟาร์มต่างๆนะครับฟาร์มดังๆในอีสานแหละครับ มาเป็นแม่ให้นะครับ ซึ่งมีตัวได้แน่นะครับ จากฟาร์มได้แน่เดี๋ยวจะได้หูรายละเอียดในคลิปแล้วครับ ต่อไปก็เชิญพ่อแม่พี่น้องรับชมคลิปได้นะครับ ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับเสี่ยต้นเสี่ยนุชอ่าเจ้าของฟาร์มเพิ่นก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับผม ครับวันนี้
ผม
วันนี้จะพาดูอะไรก่อนครับเชิญครับผมครับ
ครับผมก็มาดู แม่ให้ไข่
แม่ให้
อ๋อครับผม
ครับผม แม่ให้ไข่การทำ IVF นะครับ
ครับผม
<coughs> ตัวนี้
ตัวนี้
ครับตัวนี้อ่าเป็น
เป็นแม่เลือดร้อยนะครับเนาะ
ใช่ครับเป็นแม่เลือดร้อยครับตัวนี้เป็น
ครับแม่เลือดร้อยโอ้แม่ใหญ่ครับ สีแดง
ครับเป็น
มีลูกแล้วเนาะ
ใช่ครับปารีสครับผมตัวนี้เป็นแม่ปารีสใช่ครับ
อ๋อ อ๋อแม่ปารีสของเสี่ยต้น
ของพี่ต้นใช่
ใช่ครับตอนนี้ของผม
อ๋อของเสี่ยต้นเลยครับ
ครับผม
ครับ
แม่ปารีสได้ยินชื่อเสียง
ครับ ใช่ครับส่วนตัวลูกชื่อแซลมอนครับผมเป็นเพศเมียครับผม
<laughs> ครับ อ๋อ เอาได้ลูกแล้วพี่ไซมอน
ครับ
ครับอ๋อตัวนี้จะเอาไข่ไหมเสี่ย
โอเค
ครับพอดีได้ลูกแล้วครับหนึ่งตัวพอดีอ่า
ต้น อ๋อได้ลูกเลือดร้อยแล้วหนึ่งตัว
ใช่ครับตัวนี้มีติดติด
คุณคุณธานีทำติดแล้วหนึ่งตัวนะครับ
ติดท้องไอ วี เอฟไปแล้วครับติดท้องไอ
อ๋อครับ
วี เอฟไปแล้วครับ
ติดท้องแล้วครับ
ติดท้องแล้วหนึ่งตัว
ครับ
ใช่ครับ
ตัวฝากอยู่ทางโน้นค่อยไปดูนะครับเนาะ
ครับเดี๋ยวค่อยไปดูครับ
ครับผม
ครับครับ
อ่า
อ่าเดินชมไป
ตัวนี้เป็น Lady Violet ครับของ
เลดี้ไวโอเลต
ครับเฮตี ที แอล เขาใหญ่นะครับ
อ๋อครับ
ตัวนี้เป็นงัวนำเข้าครับผมจากอเมริกา
โอ้โอ้ครับอู้ตัวใหญ่
ครับ ตัวนี้เป็นงัว
พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเบิ่งครับตัวบักใหญ่หัวน้ำเข่าครับ
ครับ
หัวน้ำเข่านะครับหัวเดี๋ยวเรา
ตัวนี้เป็นงัวแบรนด์โมเรโนครับเป็นงัวโคลนนิ่งเบอร์สามของโลกครับ
อ๋อครับ
ครับ
เป็นวัวโคลนนิ่ง
คือตัว ใช่ครับคือตัวต้นต้นแบบเขาเป็นเบอร์สามของโลกแล้วตัวนี้เป็นตัวที่โคลนนิ่งมา
โอ้ อ๋อ
ครับ
สุดยอดครับโอ้ยเบิ่งครับกระนอก
ครับผม
ตัวนี้ก็ได้ไข่ได้ลูกแล้วใช่ไหมครับนุช
ใช่ครับตอนนี้อันนี้อันนี้มีติดท้องอ่า ไอ วี เอฟ ไปแล้วครับผม
อ๋อติดท้องแล้ว
ติดท้องแล้วเหมือนกันครับ
ครับแล้วตอนนี้ก็ยังยังเจาะอยู่แล้วก็มีมีลูกที่ตั้งท้อง
ได้แล้ว อ๋อ
ไอ วี เอฟ ไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูแม่รับที่อุ้มท้องอีกทีหนึ่ง
อ๋อ โอ้ครับผมครับ
ครับ
ครับผม
ใหญ่นะครับงัวน้ำเข่าครับ ครับที่ภาพพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนำชมนี่คืองัว ถือว่าเป็นงัวแม่ไห่นะครับแม่ไห่
ใช่ครับ
เอาไข่นะครับเจาะไข่ไปเฮ็ด ไอ วี เอฟ นะครับครับเชิญเสียงอันนี้
ครับ มาครับผม ตัวนี้เป็นใบหม่อนครับผม
อ่าใบหม่อนก็
ครับ เป็นของ
ของเสีย
อันนี้ก็
พี่ต้น
ต้นเลยบ่
ใช่ครับ
ครับผม
อ๋อของเสียต้นเช่นเดียวกันครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ ที อาร์ ดี หนึ่งแปดเจ็ด
ต้นเพิ่นฟ้ามนะครับแม่ใบหม่อนครับ
ครับผม ครับ
ครับ ตัวนี้ได้ได้ตัวอ่อนมาแล้วประมาณ
อ๋อ
สามสิบใบนะครับ
อ๋อสามสิบใบ
ครับตอนนี้ก็วันที่สิบหกนี้จะทำการวางตัวอ่อนใส่แม่แม่รับ
ใส่แม่รับอ๋อครับวันที่สิบหกเนาะ
ครับ ใช่ครับวันที่สิบหกนี้
มีคนจองหมดหรือยังเสียต้น
จองเกือบหมดแล้วครับ
เกือบหมดแล้ว
ครับก็ยังมีทำก็ตอนนี้ผลิตตัวอ่อนเรื่อยๆนะครับใครสนใจก็
อ่า อ๋อครับผมครับ
แวะมาเชียงยืนได้ครับ
อ๋อครับผม
ครับ
มาจองกับผมหรือจองกับคุณธานีได้เลย
อ๋อบ้านสมหวังแหละครับจะได้จองอยู่สักตัว
ครับ
<laughs> ได้ครับ
<laughs> ครับ
ครับตัวนี้มี
ครับผม
ตัวนี้
ตำแหน่งเป็นแกรนด์แชมป์สี่สนามครับแกรนด์แชมป์
อุ้ยแกนแชมป์สี่สมัยอ๋อ
สี่แกนแชมป์ครับถ้วยพระราชทาน
สี่แกรนด์แชมป์ตัวนี้ครับถ้วยพระราชทาน
อ๋อ นำเข้าไหมครับเนี่ย
ไม่ครับเป็น
อันนี้เป็นงัวในไทยครับ
อ๋อ วัว
วัวไทย
เป็นงัวในไทย
ในไทย
ครับแต่มีดีกรีคือเป็นสี่แกนแชมป์ครับ
ครับ
อ๋อสี่แกนแชมป์แม่ใบหม่อนนะครับจากต้นพรฟาร์มสวยมากครับ
ตัวนี้ ครับ ครับแม่ใบหม่อน ครับ
ครับผม
อีกแม่หนึ่งนะครับโอ้ย วัวที่นี่เลือดร้อยมีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ
ครับผม ตัวนี้เป็นงัวนำเข้าอีกตัวหนึ่งครับ
เบิ่งครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเบิ่งงัวเลือดร้อยเพิ่นครับ
ครับ
มื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพามาสร้างแรงบันดาลใจแหละครับเบิง
ครับ
ตัวนี้
เป็น
ตัวนี้จะเป็นของเสียนุชใช่ไหมครับ
การ อ๋ออ๋อของเสียนุชเลยของเสีย
อันนี้เป็นของผมเองครับ <laughs> ครับตัว
ครับเจ้ารถ
ธานี
นี้เป็น
ถังครับ
งัวนำเข้าจากอเมริกาครับ
อุ้ย เออเจ้ารถถัง
ครับ
ครับผม นำเข้าจากอเมริกาเป็น
โอ้เป็นวัวนำเข้าอุ้ยงัว
โมเรโนเลดี้ร็อกกี้ครับ
อุ
สี่สองห้กทับสอง
ย
ตัวนี้ก็มีท้องแล้วครับ
ใหญ่มาก
ตัวนี้ก็
อ๋อมีท้องแล้ว
ติดท้อง ไอ วี เอฟ ไปแล้วครับ
ติดท้อง ไอ วี เอฟ แล้วอุ้ย
ใช่ครับมีติดท้องไอ
มิตรเชียงยืนนี้ทำติดเยอะมากเลยนะครับแทบจะ
วี เอฟ ครับ
โอ้
ทุกตัวที่เป็นแม่ให้ที่มาเจาะอยู่ตอนนี้ติดเกือบทุกตัว
อืม อ๋อครับเปอร์เซ็นต์
ครับใช่
แล้วนะครับ
การติดนี่สุดยอดเนาะ
ครับผม
ใช่ครับ
อ๋อครับ
พอดีเรามีทีมงานที่มืออาชีพหน่อย
ครับ
อ๋อครับผม
ทำก็เลยติดเกือบจะทุกตัวของแม่ให้เลยนะครับ
โอ้ครับผม
ใครอยากชมอยากอะไรแวะมาที่
อืม
มิตรเชียงยืนเซ็นเตอร์ได้เลยนะครับ
ครับผมโอ้เกษตรกรพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ
ตัวนี้มันกี่เดือนนะครับนุชเจ้ารถถังนี่
ตัวนี้ยี่สิบ ยี่สิบสองเดือนครับ
ยังเป็นวัวสาวนะ
อ๋อ
ยังเป็น
ครับนี่
วัวสาว
งัวสาว
ครับ
ยี่สิบสองเดือน
ครับยังเป็นงัวสาวครับ
นี่นี่เฟรมยังไม่เต็มนะครับ
เต็มยังไม่เต็ม
ถ้าเฟรมเต็มจะใหญ่มาก
ครับ
นะครับ
สมซื่อเนาะเจ้ารถถัง
ครับ
<laughs>
อันนี้ก็จะเป็นเจ้าแจ็คใช่ไหมนุช
ครับ แจ็คตัวนี้เป็น
อ๋อ
เป็นของเฮียตี
อ่า งัวนำเข้าอีกตัวหนึ่งครับ ของเฮียตี
อืมครับ
ที แอล เขาใหญ่ครับ
อ๋อแม่สาวน้อยเนาะ
ใช่ครับ ตัวนี้สาวน้อย
กำลัง กำลังมารอใช่ไหมครับรอเป็นแม่นำแม่แม่ให้
ใช่ครับ รอเจาะไข่ตอนนี้เริ่มเริ่มเจาะไปแล้วครับ มีตัวอ่อนพอสมควรแล้วครับ
อ๋อเริ่มเจาะแล้ว อ๋อครับผม
แต่อันนี้ตัวนี้เฮียตีเขาจะเปิดเป็น ขายไข่
อ๋อขายขายไข่
ครับเป็นขายไข่ ใช่ครับ
อ๋อครับผม
ก็เริ่มมีทยอยส่งไปบ้างแล้วครับ ตอนนี้
อืมครับผมขายเป็นไข่
ครับ ขายเป็นไข่ไป
ครับอ่า พอบอกเกษตรกรได้ไหมครับ
เอออันนี้ต้องลองติดต่อเฮียตีดูครับว่าว่าแกขายราคา
อ๋ออ๋อใช่นะโอเคครับ
พอดีแกไม่ได้มานะ
เท่าไหร่
อ๋อครับ
ครับอันนี้ไม่ได้
ครับพอดีแกไม่ได้มาด้วย
รายละเอียดตัวนี้จะถามเฮียต้นดีกว่า
ครับ
<laughs> เนาะของ
<laughs>
ครับ
แม่ใบหม่อนกับแม่ปารี
ครับ
อ๋อครับ
นี่ก็จะเป็น
อันนี้เป็นบีฟมาสเตอร์ครั้บของผมใช่ครับเป็นงัวนำเข้าครับ
โอ บีทมาสเตอร์อุ้ย ว่าบีท บีทมาสเตอร์นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นของคุณธานีเหมือนเดิมครับ
นำเข้า อ๋อของเสีย
ครับ
หลุดนะครับ
เจนุช ตัวนี้ก็อันนี้ก็ติด
สองแม่นะครับเนาะ
ใช่ครับ
ลูกแล้วเหมือนกัน
อ่าอันนี้ติดติดท้องแล้วครับตัว
อ๋อ
ตัวนู้นพิเศษหน่อยคือว่าแม่รับติดท้องแฝด
ได้แฝดนะครับ
อืมได้แฝด
ครับได้แฝดใช่ครับผมอ่าอันนี้ก็
อ๋อ สุดยอด
รอส่งรอส่งลูกค้าวันที่สิบเจ็ดเนี้ยครับครบสามเดือนครับผม
อ๋อ อ๋อครับผม
ตัวนี้มีติดไปหลายตัวแล้วครับ
อืมครับ
ติดไปหลายตัวแล้ว
ตัวนี้ติดยังนุช
ตัวนี้เพิ่งจะเริ่มเจาะครับ
อ่าเพิ่งจบ
อ๋อ
เพิ่งจะเริ่มเจาะ
แต่ตัวนี้มีผลงานไปแล้วนะครับ
ใช่ครับ
อ๋อมีผลงานแล้วได้ลูกแฝดด้วย
ได้แฝดด้วย
อ่า
ครับ
โอ้ย
ได้ลูกแฝดด้วยครับ
เป็นบีฟมาสเตอร์นะครับผม
ครับผม
นะครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรล่องไม้ก็ได้ครับล่องมาเปลี่ยนนะครับเป็นบีฟมาสเตอร์ก็โอเคนะครับ
ครับ
เป็นสายเนื้อเนาะสายเนื้อ
ใช่ครับเป็นสายเนื้อ
โดยตรงนะครับ
ครับผม
เป็นวัวใหญ่นะครับสายเนื้อ
ครับ
ครับ
เป็นสายเนื้อเริ่ม
ยังยังถ่ายยูทูบอยู่
เริ่มกำลังเริ่มเนาะ
จริงๆกำลังเริ่มกำลังเริ่มกำลังเริ่มกำลังเป็นที่นิยมกันครับบี
แค่นี้ก่อน
ครับครับเกษตรกรกับกำลังหูแหละครับกำลังหู
มาสเตอร์ ครับ ครับเลี้ยงง่ายครับทนกับสภาพอากาศบ้านเราแล้วก็
ครับ อ๋อ ให้เนื้อเนาะเปิดให้เนื้อเยอะ
ใช่ครับกินกินค่อนข้างง่ายครับกิน
อ๋อครับ
เก็บกินทุกอย่างเลย
อ๋อ
ครับอ้วนไว
ตัวนี้เปิดจองไหมเปิดจองอยู่ใช่ไหม
ซึ่งเป็นตัวจริง
เอ่อครับ
ตัวอ่อนก็เปิดจองอยู่นะครับ
ตัวจริงตัวจริง อ่าพอเปิดจอง
ใช่ครับใช่ครับบีมาสเตอร์ก็เปิดจองอยู่
รู้ราคาแล้วทีนี้
ครับผม
อ่าอันนี้
<laughs> ครับเอา
ได้ครับ
ถามได้เลยครับเจ้าของยืนอยู่นี่
เอาเลยครับตัวนี้ถามได้เลย
อ่าอันนี้ก็คือเปิดติดท้องนะครับ
อ่าเปิดติดท้องอ่าแม่รับเนาะ
อุ้มท้อง แม่รับอุ้มท้องสามเดือนราคาแสนสามหมื่นบาท
อ๋อแม่ แสนสามหมื่นบาทอ่าเกษตรกรฟังไหมครับอ่าคือเพิ่นเอาไข่จากแม่บีมาเตอร์ตัวนี้ของเสียอ่านุชนี่ไปฝากกับแม่
ครับแม่รับอุ้มท้อง ครับ
แม่รับ
เป็นลูกผสม
แม่เดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งแม่รับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกละกะ
ครับครับ
เพิ่น อ่าเปิดอยู่แม่ละ
หนึ่งแสนสามหมื่น
แสน สามหมื่นบาทแสนสาม
ครับอันนี้คืออุ้มท้องแล้วอุ้มท้องสามเดือน
อุ้มท้องแล้วประกันท้องแล้ว
อ่ารับประกัน
ครับประกันท้อง
ท้องครับ
ท้องครับ
สามเดือน
รับประกันท้องครับเป็นราคาที่ฝากเลี้ยงฝากเอ่อจนอุ้มท้องจนเอาไปเลี้ยงได้ละครับ
ใช่ครับก็ท้องแล้วสามเดือนไปอยู่กับเราอีกหกเดือนก็คลอดครับ
อยู่แค่หกเดือนก็ได้ลูกเนาะ
ครับ
ครับ
อันนี้
ตัวนี้เป็นลูกผสม เอฟ สาม ครับ
อ๋อ เอฟ สาม
ชื่อว่าหมูตุ๋นครับของ
อ๋อครับ
ของคุณโอตัวนี้
อุ้ยปานเลือดลอย
ครับใช่ครับ
<laughs> พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับ เป็นลูกผสม เอฟสาม
ครับ เอฟ สาม ครับ
ว่า เอฟสาม
เอฟหนึ่งครับตัวนี้
ครับ
เอฟ หนึ่ง
อ๋อ
เอฟ หนึ่ง ฮะอ๋อ
เอฟ หนึ่งครับเอฟ
อ๋อเอฟ
หนึ่ง
ครับครับ
เออมีตัวเลข เอฟ หนึ่ง
อ๋อ เอฟ หนึ่งครับ
อ๋อ เอฟหนึ่ง อ๋อครับผม
ตัวนี้จะเป็นเอฟ หนึ่ง ของหมูตุ๋นไอ้เจ้าหมู
อุ้ย
อ๋อ
ตุ๋นของเสี่ยโอ อ่าเมตตาฟาร์มเมตตาสิบทิศ
อ๋อ
เมตตาสิบทิศ
ครับ
อ๋อเมตตาสิทธิ
ครับผม
ครับมีเจาะไข่ไปแล้วเหมือนกันนะครับ
อ๋อครับผม
ครับ
ครับ
ตัวนี้ได้ตัวอ่อนเยอะแล้วครับ
ไข่
อืม
ตัวนี้ได้ตัวอ่อนค่อนข้างเยอะแล้ว
ตัวอ่อนเยอะ
ขอความรู้จากเสี่ยต้นนิดหนึ่งครับถ้าเป็นแม่
ครับ ครับ
เอฟ หนึ่ง พอไข่ตัวนี้แล้วจะเป็นแปดร้อยหรือเอฟสอง
เป็น เอฟสอง
เป็น เอฟ สอง ครับ
อ๋อเป็น เอฟสอง
เป็น เอฟสองลูกในท้องจะเป็น
ครับ
เอฟ สอง ครับ
เอฟ สอง แต่ว่ามันก็ดูแม่ เอฟ หนึ่ง นี่เนาะ
ใช่ครับ
คือ
เหมือนกับเลือดร้อยเลย
มีมี หลายคนเข้ามาเขาก็จะบอกว่าเอ๊ะมันเหมือนงัวเลือด
เลือด
เออ
ร้อย
ร้อยมาอยู่แล้วเหมือน
ผมก็นึกว่างัว
ซึ่งซึ่ง
ร้อย
เลือดร้อย
บางทีเนี่ย F มันไปสูงแล้วแต่ว่าเขาไม่ได้จดตั้งแต่แรก
โอ้ไปสูงแล้ว เขาเขาเพิ่งมาเริ่ม
ใช่
ใช่ครับคือบางทีเจ้าของเก่าอาจจะไม่ได้จดไม่ได้จดตั้งแต่รุ่นดึกดำบรรพ์รุ่นรุ่นบรรพบุรุษมาอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับ อืมครับ อ่าครับครับ พอเข้าใจครับ
พอเพิ่งมาจดเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเป็นเอฟหนึ่งใช่ครับ
กลายเป็นเอฟหนึ่งแต่จริงๆแล้วเลือดมันน่าจะเนาะ
เลือดมันอาจจะเป็นร้อยไป
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าดูแล้วนี่น่า
แล้ว
ใช่ครับในบ้านเราส่วนใหญ่หลายตัวเป็นแบบนั้นครับก็คือไม่ไม่ได้จดกันมา
จะถึงร้อยไปแล้ว เออครับ ของเสี่ยต้นเหมือนกันผมเห็นเนาะ
ใช่ใช่ครับ
หลายตัว เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง นี่นึกว่าเลือดร้อย
ครับ ตัวนี้ก็เจ้าใบหยกนะครับ
อ๋อทีนี้แม่ขาวแม่ขาว
อันนี้ก็เป็นของผมเหมือนกันครับ
อ๋อของเสี่ยต้นต้นทอนฟาร์ม
อันนี้ก็เป็นแกนแชมป์เหมือนกันครับ
อ๋อครับผม
ครับ
เลือดร้อยนะครับเนาะ
เลือดร้อยครับ
เลือดร้อย
ใช่ครับ
กำลังรอเจาะเหมือนกันนะครับเป็นแม่
ใบหยก ครับผม
ครับ
ให้
ตัวนี้ผมเอามาทำท้องแล้วครับไม่ได้ไม่ได้เจาะครับตัวนี้
อ่า อ๋อ อ๋อเอามาทำท้องอืมทำท้อง
ตัวนี้ทำท้องเขาครับ ต้องการ ต้องการได้ท้องกับเขา
อ๋อ อ๋อ
อยากได้ลูกเขาครับก็เลย
อืมอยากได้ลูกคือคือคือไม่เอาไข่เนาะ
ไม่ได้เอาไข่ครับ
มาฝากท้องเลยเอาเอาท้องเลย
ครับ ใช่ครับใช่
โอเคครับ
ครับ ถัดไป ตัวนี้
ตัวนี้ อาร์ เอส สิบหก ครับตัวนี้ของผมเอง
อ๋อของ
ของเสียนุชครับตัวนี้
ครับ
เสียนุชเองเนาะ
ครับตัวนี้เพิ่งเอาเข้ามาใหม่
ครับ ตัวนี้ที่ วันนั้นพี่ไปที่ฟาร์มผมลูกสาวเขาอยู่ที่ฟาร์มผมนะครับตัวใหญ่ๆเลยครับ
อ๋อ อ๋อครับผมครับ
อยู่ที่ฟาร์มผม ครับ
เออแม่แม่เหมือนกับ
ถ้าใครอยากเห็นลูกไปดูลูก
เนาะสดๆอยู่เนาะเหมือน
ครับ
ครับ
กับแม่สาว โอ้ยสุดยอด
<laughs> ครับอันนี้อายุแล้ว
อันนี้ก็มีทำการเจาะไข่แล้วเนาะนุช
ใช่ครับใช่ครับกำลัง
อ๋อ
ครับ
เจาะไข่เพิ่ง
ทำทำเหมือนกัน
ใช่ครับเพิ่งเจาะไข่ไปสองรอบรอบนี้จะเป็นรอบที่สามครับ
ครับนี่แม่ตัวจริงของงัวเลือดลอยของเสี่ยต้นต้นท่อนฟาร์มนะครับท่านผู้ใดไปเยี่ยมต้นท่อนฟาร์มก็จะเห็นลูกของแม่นี่นะครับ
ครับเจ้าปลาบึกครับอยู่ที่ฟาร์ม
เจ้าปลาบึกอยู่ที่ฟาร์ม
อยากเห็นลูกเขาไปดูที่ฟาร์มได้แล้วก็มาจองไข่กับคุณธานีได้เลยครับ
ต้นทอนฟาร์มนะครับ อ๋อครับผม เออครับผมครับ
ครับ
โอ้ยงามนะครับแม่ไห่เลือดลอยเพิ่น
ลุกเร็วซาร่าอันนี้จะเป็นตัวเอกครับของ
โอ้ซาร่า
อันนี้ตัวเอกของพี่ต้นครับตัวนี้
<laughs> ได้ยินชื่อ เจ้าซาร่าโอ้แม่ซาร่า
ตัวนี้เจ้าซาร่าหนึ่งล้านเก้าแสนครับ
โอ้ย สุดยอดของเสี่ยต้น
ใช่ครับ
อ๋อของเสี่ยต้นที่ว่าโอ้ยสุดยอดเลย
เจาะไข่ไปรอบที่แล้ว
อื
ได้ตัวอ่อนไปหกใบครับ
ม
ครับ
ตัวนี้
โอ้ครับผม
เจาะครั้งแรกวันนี้ก็จะเจาะอีกทีนะครับ
ครับ อืมตัวนี้เนาะว่าจะเจาะอยู่เนาะ
ใช่ครับใช่
โอ้ยสุดยอด
ครับ
สั่ง
ตัวนี้เป็นลูก เอส จี ตองหนึ่งนะครับ
อ๋อครับผมผมขอไป
ตัวนี้เขาได้ยี่สิบ
ดูดูเบิ้งครับพ่อแม่พี่น้อง
ยี่สิบสี่เดือนครับ
วัวเสี่ยต้นนะครับเจ้าซาร่า
ครับ ซาร่าเธอมาให้ฟังหน่อย
อ่าพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเคยได้ยินซื้อแหละครับผมก็บอกถึงตลอดนะครับเจ้าซาร่าของเสี่ยต้นนะครับ
ครับ
นี่เพิ่นเอามาเจาะไข่เนาะครับเนาะ
ใช่ครับ
เพื่อจะ ทำเป็น ไอ วี เอฟ นะครับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ใดสนใจเดี๋ยวจึงลงรายละเอียดนะครับ
ครับ
ในเรื่องราคา
ตัวนี้ผมบอกเลยก็ได้ครับ
อ๋อ
ผมเปิดตัวอ่อนไว้ใบละ สามหมื่นห้าพันนะครับ
สามหมื่นห้าตัวอ่อนเนาะสามหมื่นห้า
ครับตัวอ่อนใบละ สามหมื่นห้าพัน
แล้วถ้าเกษตรกรคนไหนมีแม่พันธุ์มารับ
ถ้าเกิด ก็เดี๋ยวต้องมาคุยกับทางคุณนุชอีกทีหนึ่งนะครับ
ก็ อ๋อ เอาค่าฝากค่าอะไรอีกเนาะ
ใช่ครับแต่ตัวอ่อนของผมเนี่ยผมขายใบละ
อ๋อ
สามหมื่นห้าพัน
สามหมื่นห้า
แล้วถ้าเกิดเอ่อเอาแบบติดท้องเลย
สี่ท้องเลย
ครับรับประกันตัวเมียอันนี้สามแสนห้าพัน
อ๋ออ๋อรับประกันตัวเมียด้วยสามแสนห้า
ครับ ครับผม
อย่างนี้คือให้ทั้งแม่รับ
ให้เป็นทั้งหมดเลยครับสามแสนห้าแต่
ทั้งหมดเลยคือสามแสนห้าคือได้ไปหมดทั้งแม่ทั้งลูก
ใช่ครับ แต่ผมมีกำหนดเปิดแค่ห้าตัว
แต่เป็นเลือดร้อย อ๋อห้าตัว
ครับพอไม่ได้เปิดเยอะผมก็ต้องการขยายฝูงเขาเหมือนกัน
อ๋อครับผม
แต่นี้ผมแบ่งให้เกษตรกรคนไหนที่อยากได้สายพันธุ์เขา
อ๋อ
ตัวนี้จะผสมกับพ่อก็คือ สิบทับศูนย์นะครับสติงเลสิบทับศูนย์
อ๋อสติงเลสิบทับศูนย์
ครับ
อ๋อโอเคครับ
ถ้าใครอยากชมก็มาชมได้ที่มิตรเชียงยืน IVF ครับเซ็นเตอร์ นะครับ
ครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สามหกเก้า
สามหกเก้า
หกหกสี่หก ครับ
หกหกสี่หกเสียนุชเนาะ
ครับผม ได้ครับ
ครับผมโอเคครับ
ของผมก็ศูนย์แปดหนึ่ง
อ๋อ ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าหกสี่
เก้าหกสี่
เจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งครับ
เจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเสียต้นนะครับ
ครับ ครับผม
ฟาร์มยโสธรครับ
ครับ
ครับสำหรับแม่พันธุ์ที่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้รับชมผ่านไปก็คือแม่พันธุ์ดีๆทั้งนั้นนะครับพ่อแม่พี่น้องได้เห็นนะครับ มีชื่อมีเสียงทั้งนั้นนะครับเพิ่นได้นำมา อ่าเจาะไข่นะครับ เพื่อนำไปผสมกับพ่อพันธุ์ดีๆนะครับเฮ็ด IVF นะครับให้แบ่งปันพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้เอาไปเลี้ยงนะครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดสนใจก็ติดต่อเพิ่นได้ตามเบอร์โทรที่เพิ่นบอกนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ขอฝากพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเพียงเท่านี้ครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวแหละครับครับก่อนจบก็ขอฝากบ้านสมหวังชาแนลนะครับซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ